สำหรับคาบที่ 2 ของบทที่ 3 ทศนิยมและเศษส่วนตัวนี้ครูจะให้นักเรียนได้เรียนเรื่องค่าสมบูรณ์ของทศนิยม การเปรียบเทียบทศนิยม และสุดท้ายเป็นการบวกทศนิยม 3 เรื่อง การหาค่าสมบูรณ์ของทศนิยมจะใช้หลักการเดียวกันกับการหาค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็ม คือนักเรียนจะต้องดูว่าระยะห่างของตัวเลขที่เราดูทศนิยมที่เราดู มันห่างจากเลข0เท่าไหร่ อย่างเช่นครูถามว่าค่าสมบูรณ์ของ 0.5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สัญลักษณ์ตรงนี้ถ้ายังจำได้เนาะมันคือสัญลักษณ์ของค่าสมบูรณ์ ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาดูที่เส้นจำนวนว่า 0.5 มันห่างจาก 0 อยู่เท่าไหร่ ก็ตัวนี้เป็น 0 ตัวนี้เป็น 0.5 ซึ่งมันห่างอยู่ กว่าจะมา 0.5 ตัวนี้ก็ห่าง 5 หน่วย ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ 0.5 จึงตอบเท่ากับ 0.5 และเหมือนกันสำหรับฝั่งลบ อย่างเช่นครูถามว่าลบ 1.75 ห่างจาก 0 เท่าไหร่ใช่ไหม ค่าสมบูรณ์ของลบ 1.75 ความหมายคือห่างจาก 0 อยู่เท่าไหร่ ซึ่งติดลบมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของ 0 นักเรียนก็เอามาเขียนกะเอาประมาณเท่านี้ ลบ 1.75 ก็โยงมาก็มันก็จะได้แค่ 1.75 นั่นแหละ ซึ่งเวลานักเรียนทำจริงๆ ถ้าครูให้หาค่าสมบูรณ์ หนูก็ไม่ต้องมาวาดเส้นจำนวนก็ได้ก็ตอบเลยอย่างค่าสมบูรณ์ของ 0.5 ก็ตอบ 0.5 ค่าสมบูรณ์ของลบ 1.75 ตอบ 1.75 ซึ่งอันที่จริงแล้ววันนี้นักเรียนจะไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับค่าสมบูรณ์มากเพราะว่ามันง่ายเกินไป ก็ลองดูตัวนี้ว่าครูจะตอบอะไร ให้นักเรียนหาค่าสมบูรณ์ของทศนิยมต่อไปนี้ 7.1 อันแรกก็จะตอบเป็น 7.1 อันที่ 2 ก็ 2.02 เหมือนเดิม อันที่ 3 4.005 เขียนต่อกันเฉยๆนะคะ ที่จริงเราก็ดูทีละตัวเลข ค่าสมบูรณ์ของลบ 0.007 ก็จะได้แค่ 0.007 ค่าสมบูรณ์ของ 208.03 ก็ได้ 208.03 ส่วนสุดท้ายค่าสมบูรณ์ของลบ 103.104 ก็ได้ 103.104 เอาง่ายๆก็คือเอาเครื่องหมายลบออกนั่นแหละ เหมือนกับกรณีจำนวนเต็ม ถัดไปเป็นหัวข้อการเปรียบเทียบทศนิยม ซึ่งมันจะมีวิธีการอยู่ 2 วิธีเหมือนกับที่นักเรียนเรียนมาจากประถมไม่รู้นะว่าคุณครูเขานับยังไง แต่ว่าครูจะนับเป็น 2 วิธี อันแรกคือให้ดูเส้นจำนวน เส้นจำนวนตัวนี้มันจะเป็นวิธีที่เรารู้จักตอนม.1 หรือเปล่าอันนี้ วิธีดูเส้นจำนวนตัวนี้ จะดูอย่างเช่นครูจะดูเลข เดี๋ยวนะเขียนเส้นจำนวนก่อน อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเกิดว่าครูจะดูเปรียบเทียบกันระหว่าง 1 กับ 1.5 เราก็จะตอบได้ว่า 1.5 มันมีค่ามากกว่า 1 หรือเวลาถ้าครูเขียน 1 กับ 1.5 แบบนี้นักเรียนก็จะเติมเครื่องหมาย 1 น้อยกว่า 1.5 ทำไม 1 ถึงน้อยกว่า 1.5 เพราะว่าตัวเลขที่อยู่ฝั่งขวามือจะมีค่ามากกว่าเสมอ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูจำนวนที่เป็นติดลบ อย่างครูถามว่าลบ 1 กับลบ 0.5 นักเรียนจะเติมเครื่องหมายอะไรลงไปในตรงนี้ ลบ 1 เป็นยังไงกับลบ 0.5 ลบ 0.5 อยู่ฝั่งขวามือของเลขลบ 1 ดังนั้นลบ 0.5 จะมีค่ามากกว่าลบ 1 หรือกล่าวได้ว่าลบ 1 มีค่าน้อยกว่าลบ 0.5 ซึ่งที่จริงแล้วครูเคยสอนไปแบบการดูเลขธรรมดาก็ได้ การดูเลขธรรมดาถ้าไม่ดูบนเส้นจำนวน เลขที่ติดลบมากๆจะมีค่าน้อย ดังนั้นลบ 1 มันลบมากกว่าลบ 0.5 ดังนั้นค่ามันก็จะน้อยลงเหมือนกับการติดหนี้ ก็ใช้แบบนั้นได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้อธิบายโดยใช้เส้นจำนวนเนาะ เมื่อกี้พูดไปถึงตรงนั้นแล้ว วิธีที่ 2 ให้นักเรียนดูตัวเลขได้เลย ซึ่งครูก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 กรณี กรณีแรก ทศนิยมเป็นบวกกับบวก อย่างเช่น 7.12 กับ 3.45 ตัวนี้นักเรียนจะดูยังไง ครูคิดว่านักเรียนดูได้ เพราะว่าหมายถึงว่าดูแล้วเข้าใจง่ายมาก อันนี้มัน 7 อันนี้มัน 3 ถูกไหม อันดับแรกเราดูเลขหน้าจุดทศนิยม เรียกว่าดูจำนวนเต็มของมัน 7 กับ 3 7 มีค่ามากกว่า 3 ดังนั้นตัวนี้จะเติมเครื่องหมายมากกว่า และเช่นเดียวกันสำหรับข้อนี้ 25.71 กับ 5.23 อันดับแรกนักเรียนมาดูเลขจำนวนเต็มก่อน 25 กับ 5 25 เป็นยังไงกับ 5 25 มากกว่า 5 ดังนั้นนักเรียนเขียนได้เลยไม่ต้องดูหลังจุดทศนิยม คราวนี้เป็นตัวเลข 0.413 กับ 0.415 สังเกตว่าข้อนี้จำนวนเต็มด้านหน้าทศนิยมคือเลข 0 ทั้งคู่มีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราจะดูแค่จำนวนเต็มไม่ได้ ถ้ามันเท่ากันก็ต้องขยับไปดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ซึ่งมันคือเลข 4 ตัวนี้ก็เลข 4 เท่ากันอีก ดังนั้นเลื่อนไปทศนิยมตำแหน่งที่ 2 คือเลข 1 กับเลข 1 เท่ากันเหมือนเดิม ก็จะไปดูที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 3 คือเลข 3 กับเลข 5 3 มีค่าน้อยกว่า 5 ก็เลยเติมเครื่องหมายน้อยกว่า ทีนี้ทศนิยมถ้าเป็นลบกับลบ เราก็จะใช้หลักการคล้ายๆกันกับทศนิยมที่เป็นบวก และหลักการเดียวกันกับการเปรียบเทียบจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ก็คือถ้าลบมากๆค่ามันจะน้อย อย่างเช่นข้อนี้ลบ 0.93 กับลบ 0.95 สังเกตว่าลบ 0.95 นี้ลบมากกว่า หมายความว่าค่ามันก็จะน้อยกว่าลบ 0.93 ดังนั้นลบ 0.93 มีค่ามากกว่าลบ 5 และข้อนี้ลบ 5.41 กับลบ 3.22 ลบ 5.41 ลบมากกว่าไหม ลบมากกว่าดังนั้นข้อนี้ก็เหมือนเดิมเติมเครื่องหมาย เอ้ยไม่ใช่สิ ข้อนี้ลบมากกว่าก็จะมีค่าน้อยเนาะ ส่วนตัวนี้จะมีค่ามากกว่า ดังนั้นนักเรียนต้องเติมเครื่องหมายน้อยกว่า และกรณีสุดท้ายคือบวกกับลบ จะบวกขึ้นก่อนหรือลบขึ้นก่อนก็ได้ แน่นอนตอบได้ง่ายมาก บวกกับลบ บวกก็ต้องมีค่ามากกว่า บวกมันจะเป็นบวกน้อยๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะมีค่ามากกว่าติดลบเสมอ สำหรับการประยุกต์การเปรียบเทียบทศนิยมเมื่อกี้ เขาจะให้นักเรียนเรียงจำนวนจากมากไปน้อย ซึ่งให้มาทั้งหมดอยู่ 5 จำนวน ก็เราจะเรียงจากมากที่สุดก่อน ดังนั้นจะต้องดูที่ค่าที่เป็นบวก ซึ่งมีอยู่ 2 ค่าคือ 0.56 กับ 0.52 0 ข้างหน้าเท่ากัน 5 ก็เท่ากัน สิ่งที่ไม่เท่ากันคือเลข 6 กับเลข 2 ซึ่ง 6 มันมีค่ามากกว่า 2 ดังนั้นตัวเลขตัวแรกที่เราจะเรียงคือ 0.56 อันนี้ก็เขียนตอบเลยนะคะ ถัดไปก็ 0.52 จำนวนบวกเสร็จแล้วเราก็จะมาดูจำนวนลบ ซึ่งลบมากๆค่าจะน้อยกว่า ดังนั้นเราจะเอาค่าลบที่น้อยที่สุดมาก่อน ลบ 1.71 กับลบ 1.75 อันนี้ลบ 2 เลขตัวนี้มีค่าน้อยที่สุดแน่นอน เพราะว่าขึ้นว่าลบ 2 นี่ต่ำสุดละ ก็ไปเขียนไว้ก่อนก็ได้ ลบ 2.53 ถัดไปดู 2 ตัวที่เหลือ ลบ 1.75 กับลบ 1.71 ลบน้อยมีค่ามากกว่า สังเกตว่าลบอันนี้เลข 1 มีค่าน้อยกว่าเลข 5 ดังนั้นเราจะได้เป็นลบ 1.71 ก่อน แล้วค่อยลบ 1.75 คราวนี้แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำเฉพาะข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 สำหรับส่วนแรกนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 และทำข้อคู่ทั้งหมด ก็คือทำข้อ 2 4 6 8 2 4 6 8 อันนี้ก็ 2 4 6 8 เพราะว่าเราจะต้องทำแบบฝึกหัดการบวกด้วย อันนี้ก็ทำแค่นี้ก็พอ และเหมือนเดิมนักเรียนจะต้องเขียนโจทย์ขึ้นมาก่อน ลอกโจทย์จงเติมเครื่องหมายมากกว่าอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันลอกมาเลย อันนี้หนูก็ลอกมาและในส่วนของตัวนี้นักเรียนจะต้องตอบว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ดังนั้นให้เขียนตรงท้ายเขียนโจทย์เสร็จ 2 10.31 เท่ากับ 10.301 ถ้ามันเป็นจริง ให้นักเรียนเขียนตอบตอบและตอบว่าจริง แต่ถ้ามันเป็นเท็จก็ตอบตอบและตอบว่าเท็จ สำหรับข้อที่ 3 ให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย อันนี้ทำเหมือนตัวอย่างเลย เขียนโจทย์เสร็จหนูเขียนตอบได้เลยว่าอะไรมากสุด อะไรน้อยที่สุดก็เรียงกันไปสำหรับหัวข้อสุดท้ายในวันนี้จะเป็นหัวข้อการบวกทศนิยม ซึ่งครูจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 กรณีเหมือนกับดูการเปรียบเทียบเมื่อกี้ คือกรณีแรกบวกกับบวก หมายความว่าครูจะเอาทศนิยมที่เป็นตัวบวก บวกกันกับตัวบวก อย่างเช่น 1 อันนี้1จุดเอ้ยไม่ใช่สิ 11.6 เดี๋ยวนะ 11.6 บวกด้วย 0.875 ก่อนที่นักเรียนจะบวกกันจริงๆให้นักเรียนสังเกตก่อนว่า ทศนิยมตัวแรกมันเป็นทศนิยมที่มีถึงตำแหน่งที่ 1 ส่วนตัวที่ 2 ทศนิยมมีอยู่ 3 ตำแหน่ง อันนี้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ 3 ตำแหน่ง ต้องปรับจำนวนตัวเลขข้างหลังจุดทศนิยมให้เท่ากัน คือปรับให้มันมีตำแหน่งเท่ากันก่อน ดังนั้นอันแรกที่มี 1 ตำแหน่งครูก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ตำแหน่งได้เป็น 11.600 บวกด้วยตัวหลังไม่ต้องปรับเพราะว่ามัน 3 ตำแหน่งอยู่แล้ว 0.875 เสร็จแล้วอันนี้มันเป็นทศนิยมเลขมันเยอะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอามาตั้งบวกกันให้ครูดู ก็จะได้เป็น 11.600 บวกด้วย 0.875 ตั้งตำแหน่งทศนิยมให้ตรงกัน ตำแหน่งที่ 1 ตรงกับตำแหน่งที่ 1 2 3 ตรงกัน แล้วก็จับบวกได้เลย 0 บวก 5 เป็น 5 0 บวก 7 ได้ 7 6 บวก 8 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 แล้วก็ 1 บวก 1 เป็น 2 อันนี้ก็ได้ 1 อย่าลืมใส่จุดทศนิยมเข้าไป ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อแรกนักเรียนก็สรุปคำตอบด้วยว่า ข้อนี้ตอบ 12.475 สำหรับกรณีที่ 2 เป็นจำนวนลบกับลบจำนวนลบกับลบตัวนี้นักเรียนจะต้องคิดให้มันคล้ายๆกันกับตอนที่ครูสอนบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ ให้นักเรียนมองเป็นติดหนี้กับติดหนี้ อย่างเช่นตัวอย่างของเราคือลบ 0.37 บวกด้วยลบ 1.4 ทั้งคู่เป็นจำนวนลบหมดเลย ก็คือหนี้กับหนี้ดังนั้นคำตอบข้อนี้นักเรียนจะต้องตอบเป็นติดลบ ก็จะเติมไว้ก่อนติดลบ ทีนี้สังเกตเหมือนเดิม เหมือนกับการบวกทศนิยมที่เป็นบวก อันนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง มี 3 กับ 7 2 ตัว อันนี้ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นนักเรียนจะต้องปรับตำแหน่งให้เท่ากันก่อน ก็จะได้เป็นลบ 0.37 ตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ใส่วงเล็บปิดไว้ แล้วก็บวกด้วยตัวที่ 2 ซึ่งเป็น 1 ตำแหน่ง ต้องเพิ่มด้วยเลข 0 ก็จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ลบ 1.40 ทีนี้ค่อยจับมาบวกกันให้ครูดู โดยที่เวลาที่นักเรียนมันติดหนี้ทั้งคู่เนาะ เราก็เอามารวมกันก็จะกลายเป็นหนี้ที่เพิ่มขึ้น ก็เลยจับมาบวกกัน เวลาจับมาบวกกันไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมา ได้เป็น 0.37 บวกด้วย 1.40 ก็ตั้งให้ตรงกันตามจุดทศนิยม แล้วก็บวกเหมือนกันกับการบวกทศนิยมที่เป็นบวก 7 บวกด้วย 0 ได้ 7 3 บวกด้วย 4 ได้ 7 ก็ใส่จุด แล้วก็บวกต่อ 0 บวกด้วย 1 ได้ 1 คำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นลบ 1.77 สำหรับกรณีสุดท้ายเป็นกรณีที่จำนวนบวกเจอกับจำนวนลบ อย่างเช่นตัวอย่าง 2.5 บวกด้วยลบ 0.735 บวกกับลบมาเจอกันหมายความว่ายังไง ให้นักเรียนมองตัวนี้เป็นมีเงิน ที่เป็นบวกเนาะ ส่วนอันนี้เป็นติดหนี้ ทีนี้เราคิดก่อนว่าระหว่างติดหนี้กับมีเงินอะไรมากกว่ากัน ติดหนี้อยู่นิดเดียว ส่วนมีเงินมีมากกว่า ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็นบวก ก็โทษไว้ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นลบเราก็จะเติมเครื่องหมายเนาะ แต่ถ้าเป็นบวกก็เติมคำตอบได้เลย ทีนี้ติดหนี้กับมีเงินมันเป็นคนละประเภทกัน เวลาเอามารวมกันปุ๊บมันจะกลายเป็นการหักกันแทน ดังนั้นนักเรียนจะต้องเอา2ตัวนี้มาลบกัน แล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วค่อยตอบ ทำไมครูยังไม่เขียนลงไป เพราะว่าครูต้องปรับตัวนี้ก่อน 2.5 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ส่วนลบ 0.735 ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ต้องปรับให้มันเป็น 3 ตำแหน่งเท่ากัน ก็จะได้เป็น 2.500 บวกด้วยลบ 0.735 ค่อยเอาไปตั้ง นักเรียนก็ต้องตั้งตัวที่มากกว่าไว้ด้านบน ซึ่งตัวที่มากกว่าคือมีเงินของเราได้เป็น 2.500 ลบด้วย 0.735 0 ลบด้วย 5 ลบไม่ได้ก็ไปยืมมา ก็จะได้เป็น 10 อันนี้ก็จะได้ 9 อันนี้เหลือเลข 4 เอ้ย ใช่เลข 4 ทีนี้ 10 ลบด้วย 5 ได้ 5 9 ลบด้วย 3 ได้ 6 4 ลบด้วย 7 ลบไม่ได้ก็ไปยืมมาอีก ก็จะกลายเป็น 1 อันนี้กลายเป็น 14 14 ลบด้วย 7 ก็จะได้ 7 อันนี้ 1 ลบด้วย 0 ก็ได้ 1 ดังนั้นคำตอบข้อนี้เป็น 1.765 เสร็จแล้ว เราไม่ต้องมาเขียนตัวนี้ก็ได้นะ อันนี้ครูเขียนทดไว้ว่าบวก และสำหรับกรณีที่ 3 ตัวนี้นักเรียนควรจะดูตัวอย่างเพิ่ม คือตัวอย่างที่ติดหนี้ อันนี้มีเงิน จะสังเกตว่าตัวนี้จะติดหนี้มากกว่ามีเงิน ดังนั้นคำตอบสุดท้ายที่เราจะตอบลงไป ก็จะติดหนี้ เพราะว่าจ่ายแล้วก็ยังติดหนี้อยู่ดี ก็เติมติดลบไว้ก่อน ทีนี้ก็เหมือนเดิมเรามาสังเกตตำแหน่งทศนิยม ตัวแรกเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ส่วนตัวที่ 2 ก็ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้นักเรียนไม่ต้องปรับอะไร แค่มาเขียนบวกกันให้ครูดู บวกกันหรือลบกันนะ อันนี้ติดหนี้ อันนี้มีเงิน เป็นต่างประเภทกัน ดังนั้นเอามาลบกัน ทีนี้ตัวตั้งคืออะไร ตัวตั้งก็เอาตัวที่มากกว่าตั้ง ระหว่าง 9.46 กับ 6.75 ตัวที่มากกว่าคือ 9.46 ส่วนตัวที่น้อยกว่าคือ 6.75 ลบกัน 6 ลบ 5 ได้ 1 4 ลบด้วย 7 ลบไม่ได้ก็ไปยืมก็จะกลายเป็น 14 อันนี้ได้เป็นเลข 8 14 ลบด้วย 7 ก็จะเหลือแค่ 7 8 ลบด้วย 6 เหลือ 2 ดังนั้นข้อนี้ได้เป็น 2.71 แต่ว่ามันต้องมีติดลบด้วย คำตอบของเราก็เลยเป็นลบ 2.71 และสำหรับตัวอย่างสุดท้ายตัวนี้เป็นตัวอย่างที่มีการประยุกต์รวมๆกัน ก็คือการบวกนี่แหละ แต่ว่ามีหลายๆอย่าง ทำไมครูต้องยกตัวอย่างที่ 6 ตัวนี้ เพราะว่าถ้านักเรียนสังเกต ถ้าเราบวกตรงๆ หมายถึงว่าบวกไปทีละนิด 17.31 มาบวกด้วยลบ 12.69 ตัวนี้จะค่อนข้างได้เลขที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงว่า เราคิดต่อไปมันคิดยาก มันไม่ลงตัวด้วยเลข0เราควรจะเลือกจัดกลุ่มให้มันถูกคู่ นักเรียนจะสังเกตว่าอันนี้เป็นมีเงิน อันนี้เป็นติดหนี้ทั้งคู่ เวลาที่นักเรียนเอามาคิด เงินกับหนี้ นักเรียนจะเอามาลบกันได้ หรือจะคิดหนี้กับหนี้ก่อน จะสังเกตว่าหนี้กับหนี้เวลาที่คิดจะเอามารวมกันก่อน 9 มารวมกับ 1 มันจะได้เป็นเลข 0 อันนี้จะง่าย แต่ถ้าเกิดหนูเอาเงินกับหนี้2ก้อนแรกตัวนี้คิดก่อน ตัวนี้จะค่อนข้างยากเพราะว่าหนูจะได้ตั้งเป็น 11 ส่วนด้วย 9 คือ 11 ลบด้วย 9 ซึ่งมันก็จะเหลือเลข 2 อะไรแบบนี้ คือมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากหรอก แต่ว่าเราควรจะฝึกไหวพริบไว้ตั้งแต่แรก ก็คือจับคู่ให้มันถูกคู่ ซึ่งวิธีแรกที่ครูจะให้นักเรียนดูคือการจับคู่ตัวหลัง เท่ากับ 17.31 อันนี้ก็ใส่วงเล็บตัวหลังไว้ และทีนี้ก็ทำต่อ 17.31 นี้อยู่นอกวงเล็บเอาไว้นั่นก่อน ดูข้างในลบ 12.69 บวกด้วยลบ 7.31 ตัวนี้เราก็ไปทดก่อนที่จะเติมคำตอบให้ครู โดยที่ครูให้นักเรียนทดด้านล่างตัวนี้ได้เลย ก็คือบรรทัดถัดไปลบ 12.69 กับลบ 7.31 ติดหนี้ทั้งคู่ดังนั้นคำตอบตัวนี้จะกลายเป็นติดลบ หนูก็เติมติดลบไว้ก่อน ลบอะไรก็รอ ว่าเราไปทดได้เลขอะไร 12.69 กับ 7.31 เอามาบวกกันเพราะว่าเป็นหนี้เหมือนกันทั้งคู่ 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวก 3 ได้ 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ก็อันนี้ก็ได้ 10 เหมือนกัน ก็ 0 ทด 1 ดังนั้นได้เป็น 20.00 ข้อนี้ก็เลยเติม 20 เข้าไป ทีนี้เขียนยังไงต่อดี ตอนแรกครูว่าจะให้เขียนบรรทัด เอามาต่อตรงนี้ก็ได้ ก็ลอกอันเดิมก็ได้นักเรียน ก็ 17.31 บวกด้วยลบ 20 ตัวนี้เปลี่ยนเลยก็ได้ ตัวนี้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ส่วนลบ 20 เป็นทศนิยม 0 ตำแหน่งไม่มีสักตำแหน่ง ดังนั้นปรับให้มันเท่ากันก็จะเป็นลบ 20.00 ทีนี้มันจะเป็นตัวบวกกับตัวลบ มีเงินกับติดหนี้ เวลาที่นักเรียนคิด นักเรียนจะต้องเอามาลบกัน ดังนั้นครูจะต้องเติมเครื่องหมายติดลบไว้ก่อน และค่อยมาดูว่าตัวไหนมากกว่ากันระหว่างหนี้กับมีเงิน ซึ่งแน่นอน 20 มากกว่า 17 ครูก็จะตั้ง 20.00 ไว้ ลบด้วย 17.31 ซึ่ง 0 ลบด้วย 1 ลบไม่ได้ก็ไปยืมมาก็จะได้เป็น 10 อันนี้ก็ได้ 9 อันนี้ก็ได้ 9 ส่วนอันนี้เหลือเลข 1 10 ลบ 1 ได้ 9 9 ลบ 3 เหลือ 6 9 ลบ 7 เหลือ 2 1 ลบ 1 ได้ 0 ไม่ต้องเติม ก็ข้อนี้ก็จะตอบเป็นติดหนี้ ดังนั้นคำตอบคือ ลบ 2.69 เพราะว่าเราติดหนี้มากกว่า อันนี้เป็นวิธีแรก ส่วนวิธีที่2ครูจะอธิบายแค่นิดเดียว นักเรียนก็จดแค่แนวคิดนิดเดียวก็พอ ดูจากโจทย์ของเราตรงนี้โจทย์เดิม วิธีที่2คือนักเรียนสามารถ เอาเงินกับหนี้รวมกันก่อนได้ แต่จะไม่เอาหนี้ก้อนแรก ครูจะดูที่หนี้ก้อนที่2หนี้ก้อนที่2ลบ 7.31 ถ้าเอามารวมกันกับ 17.31 ก่อน มันจะดูง่ายๆหน่อย 17.31 บวกด้วยลบ 7.31 เราจะคิดตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปรวมกับหนี้ที่เหลือคือลบ 12.69 อันนี้มันก็คิดง่ายใช่ไหม อันนี้เลข1เวลานั้นหนูก็เอามีเงินตั้งลบด้วยติดหนี้ 31 กับ 31 ลบกันได้ 0 ดังนั้นตัวนี้จะได้เป็น 10.00 แล้วค่อยบวกด้วยลบ 12.69 ตัวนี้เป็นวิธีการแบบไม่มีการทดให้ครูนะคะ เป็นวิธีการที่แบบครูอธิบายให้เข้าใจเฉยๆ แต่ถ้านักเรียนจะทำวิธีนี้จริงๆ นักเรียนจะต้องทดขั้นระหว่างนี้ก่อนที่จะมาเขียนตรงนี้ 10.00 บวกด้วยลบ 12.69 ตัวนี้นักเรียนก็ต้องทดให้ครู อย่างอันนี้จะตั้งด้วย 12.69 ลบด้วย 10.00 เพราะว่าอันนึงติดหนี้ อันนึงมีเงินต้องเอามาลบกัน ทศนิยม 2 ตำแหน่งเท่ากัน ก็ตั้งได้ตรงกันแล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไร ทีนี้คำตอบของเราในข้อนี้ ติดหนี้มากกว่ามีเงิน นักเรียนจะต้องตอบเป็นติดหนี้สำหรับวิธีที่ 2 ดังนั้นเติมติดลงไปก่อน9ลบด้วย6 9ลบด้วย0ก็ได้9 6ลบด้วย0ก็ได้6 2ลบด้วย0ก็ได้2ดังนั้นข้อนี้จะตอบเป็น 2.69 ก็เรียบร้อยสำหรับตัวอย่างทั้งหมด ก็นักเรียนน่าจะจับคู่ถูกเนาะมันจะมีข้อที่นักเรียนได้จับคู่ด้วย ว่าจะเลือกจับคู่ไหนก่อน พยายามจัดที่มันทำให้เลขกลายเป็นเลขศูนย์นั่นแหละง่ายที่สุด แต่ถ้าเกิดมองไม่ออกจริงๆหนูจะจับคู่ไหนมาก็ได้ สำหรับแบบฝึกหัดของนักเรียนจะมีอยู่ทั้งหมด3ข้อ อันนี้ ครูจะให้นักเรียน ทำทั้งหมดเลย ดีไหม ทำทั้งหมดเลยนี่แหละ ทั้งหมดก็จะมีอยู่อย่างละ6ก็จะได้ทั้งหมด18ข้อในส่วนนี้ ซึ่ง แน่นอนนักเรียนจะต้องทดให้ครูดู ไม่เอาคำตอบเลยนะคะ แบบวิธีทำที่ครูทำให้นักเรียนดู อันนี้3ตำแหน่งแล้ว อันนี้3ตำแหน่งแล้ว ดังนั้นไม่ต้องปรับ แต่ว่าจะต้องมีบรรทัดทดเข้ามา แล้วก็ตอบให้มันถูก อันนี้ก็ ข้อที่2 ข้อที่2จะเป็นเหมือนตัวอย่างที่6ซึ่งมีอยู่3ตัว ก็มองว่าตัวไหนน่าจะง่าย ตัวไหนจะทำให้ง่ายขึ้น ถ้ามันไม่มีการ มองแล้วไม่มีอะไรที่ง่ายขึ้นหนูก็จับยังไงก็ได้ ก็จับมาเลย ส่วนข้อที่3อันนี้ครูไม่ได้สอนแต่ว่าให้นักเรียนสังเกตว่าค่า a ควรจะเป็นเท่าไหร่ จึงจะทำให้ประโยคนี้เป็นจริง อย่างเช่นข้อแรกครูยกตัวอย่างเลย ข้อแรกตัวนี้นักเรียนไม่ต้องทดอะไรนะคะ ก็เขียนโจทย์เสร็จปุ๊บ ตอบ ตัวนี้จะไม่ทด แต่ว่า2ข้อตัวนี้จะมีการแสดงวิธีทำ ข้อแรกตัวของข้อที่ 3 จะเขียนตอบเลย นักเรียนก็จะสังเกตว่าทั้งสองด้านมี 7.3 7.3 บวกด้วยลบ 2.1 เท่ากับด้านนี้บวกด้วย 7.3 แสดงว่า a ของเราเป็นลบ 2.1 เวลาคำตอบแม้จะมีติดลบหนูไม่ต้องใส่วงเล็บเนาะตอบแค่ลบ 2.1 ก็พอ อันนี้ข้อแรกครูเฉลยไปแล้วเหลืออีก 5 ข้อทำเอง